แข็งๆแต่ก็หวานนะ
อร่อยระดับเมืองไทย
หวาน
ไม่มีใครสู้ได้
เปลือกบางเห็นไหม
อืมถ้ามันนิ่มมันยิ่งจะหวานกว่านี้
ฮะ
นี่นี่ยังขนาดยังไม่นิ่มยังหวาน
โอ้ถ้านิ่มนะ
สวัสดีครับแทมแทมแทม ทุเรียนภูเขาไฟสวนแสงสว่างสองสี่เก้าเก้าโอ้โห กี่ปีมาละสองสี่เก้าเก้านะครับ ห้าสิบกว่าปี หกสิบ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด โอ้โหหกสิบเจ็ด โอ้โหหกสิบแปดปีแล้วนะครับสวนนี้นะครับ รุ่นแรกๆ อันนี้ก็ นี่นะฮะ อยู่ริมหน้าอยู่สวนเลยนะฮะตรงหน้าสวนเลย
เอาให้พี่หลังดีกว่า
โอ้โหหน้าสวน โลสุกโลร้อยหกสิบห้าเองนะครับโอ้โหไม่แพง ไม่แพงไม่แพง
เออ เอาไปอย่าง
บริเวณนะครับรถเยอะมาก ทุเรียนภูเขาไฟสุกพร้อมทาน
เอามาชิมหน่อยค่ะ ไปเลาะหลายสวนเลยนี่ ราคาแพง
เลือกทานที่นี่เลย
เละอันลมเละเละ อันนี้อันบ่ม
อันนี้นิ่มครับอยู่ได้ไง
เป็นปอกไปบ่บ่ไงปัญหาคนปอกไป กินได้กินได้ อันนั้นไม่อื่นเด้อ
อันนั้นล่างนี่ไรบ่
อันนั้นล่างไม่อื่นมือ ธรรมดานี่ป้าขายร้อยแปดสิบ
กดล่ะ
แต่วันนี้กลัว
แต่วันนี้ไม่ธรรมดา
อ่ะคนนี้นี่ชอบนิ่มนี่คนนี้ชอบนิ่มเอาไปนี่ เอาไปเจ้ามากนิ่มอืมเจ้ามากนิ่มเจ้า
ทานสดๆที่สวนเลยครับ
สดๆเลย
เดี๋ยวแข็งแข็งค่อยชอบ
นี่คุณยายปอกให้เลยนะฮะ
ปอกเลย
อืมอันนี้นิ่มเนี่ยอันนี้
อืม
นี่อันนี้นิ่มเห็นไหม
เนี่ยมองแล้วนี่
มันยังสุกไม่ทั่วเลย เพราะเมื่อตอนเช้านี่เขามา
อืมกรอบ
มาเคาะดู
กรอบมาก
ของเจ้าน่ะนิ่มอย่างอันนี้จะกรอบเดี๋ยวไม่เป็นไรอันกรอบคนชอบกรอบก็กินกรอบไป
ฮะ กินกรอบไป
อืม นุ่มหอมกรอบเลย
นี่เห็นไหมมันสุกยังไม่ทั่วเลย นี่
บำรุงดีแท้เลย
เพราะไม่ได้ป้ายยา
มันภูใหญ่อันอันเล็กอันจะสุกก่อน กินเลยกินเลยค่อยกินกรอบ
อืม
นิ่มก็นี่อยู่ในนี่
อืมแสดงว่าอร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
อืม
หอมหอม
หวานเนาะ
อืมหวานเลยคุณยาย
อืมก็กินไปเถอะมันจะมีแข็งกว่านี้แล้วเดี๋ยวตัวเองจะกินไม่ได้
หวานมัน
เออตัวเองกินไป
อุ้ย
สุดยอด
เถอะตัวเองจะ
ดูเนื้อว่า
ติว่า
หรือเพิ่งแกะยังเพิ่ง อืม
ถ่ายรูปก่อน
ดูนี้ก่อนเนี่ย
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ลงเฟซให้หน่อย
ค่ะ
เจ้าของเขากำลังไปตัด อันนี้รับ
ยอด
นี่ไงชื่อสวนข้างหลัง
มาไปหน่อย
อ่า นั่นน่ะเจ้าของสวนเขากำลังไปตัด
โอ้ยนิ่มแล้วบางครั้ง นี่ก็นิ่มแล้ว
ฮะนิ่มแล้ว
อืม
มันค่อยๆค่อยๆค่อยๆสุก
คือ
จีนี่อันนี้
แม่เห็นไหม
เยอะ
มีนิ่มอีกไหม
อืมหวานอยู่
อ่ะเอาของแพง
แข็งกว่า
ชิมให้หมดเลยอย่าให้เหลือนี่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 
แค่นี้ไหนอะไรไหนเขากินกันอย่างนี้
เท่าเล็บ หวานไหมมันเนาะ
อืมโอเคเลยอ่ะ
อืม ต้องกินประมาณนี้แหละพี่
นี่เห็นไหมยายขายวันหนึ่งวันหนึ่ง
อืม แคะแคะให้หน่อยค่ะเอาไป อืมดี
ก็ชอบอย่างนี้ก็แกะให้ดูแล้วว่าชอบอย่างนี้ก็ยายก็แกะให้
ค่ะ
เนาะ
อืม
ตามใจลูกค้าเด้อนี่
อืมอร่อย
จ้าจ้าจ้า
อืม
อ่าถ้าไม่ถูกใจก็เปลี่ยนลูกใหม่
อ่า
จ้า
มีให้เปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วกินแล้ว
แต่ชิมแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนี่
กินไป
หมดครึ่งลูกแล้ว
เงินเงินนาครึ่งทางแล้ว อืมอร่อย
ยายนั่นน่ะมาชิมหมดลูกหนึ่งก็ไม่จ่ายตังค์เลยไปแล้ว ว่าไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรเราก็ทำบุญด้วยอะไรด้วย
อืม
อืม ก็จะมีแปลกๆค้าขายมันแปลกๆก็จะมีแปลกๆมาอยู่
โอเคครับ ปิด ปิด นะครับ
ฮะ
โอเคนะครับ
สวนแสงสว่าง
สวนแสงสว่างนะครับ
สวนแสงสว่าง
ที่อำเภอขุนหาญ นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ศรีสะเกษค่ะ
โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ อร่อยดีแท้บำรุงดีแท้
เอฟเฟกต์ด้วย
หน้าสวนครับขอบคุณครับ
แข็งๆแต่ก็หวานนะ
ของจริงด้วย
อร่อยระดับเมืองไทย
หวาน
ไม่มีใครสู้ได้
เปลือกบางเห็นไหม
ถ้ามันนิ่มมันยิ่งจะหวานกว่านี้
ฮะ
นี่ยัง
โอ้
ยังไม่นิ่มยังหวาน แข็งแข็งแต่ก็หวานนะ
อร่อยระดับเมืองไทย
หวาน
ไม่มีใครสู้ได้
เปลือกบางเห็นไหม
ถ้ามันนิ่มมันยิ่งจะหวานกว่านี้
ฮะ
นี่ยัง
โอ้
ยังไม่นิ่มยังหวาน
นะครับ
ฮะ
โอเคนะครับ
สวนแสงสว่าง
สวนแสงสว่างนะครับ
สวนแสงสว่าง
ที่อำเภอขุนหาญนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ subscribe ให้กับครัวลุงต่าย บ้านพุทธรักษ์ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ อร่อยดีแท้บำรุงดีแท้ หน้าสวนครับ ขอบคุณครับ